โลกหลังความตายในมุมมองความเชื่อและวิทยาศาสตร์มีความแตกต่างกันหรือไม่ไปหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับบนโลกนี้มีผู้นับถือศาสนาแตกต่างกันมากมายแต่ละศาสนาย่อมมีความแตกต่างทางด้านความเชื่อด้านคำสอนและด้านหลักการแต่สิ่งที่คล้ายคลึงกันคือเรื่องของกฎแห่งกรรมและความเชื่อในโลกหลังความตายโดยบทความนี้จะขอกล่าวถึงอย่างหลังเป็นหลักชาวพุทธเชื่อว่าทำดีได้ขึ้นสวรรค์ทำชั่วต้องตกนรกคุณเคยได้ยินประโยคเหล่านี้เป็นประจำเลยใช่ไหม อาจจะนับครั้งไม่ถ้วนเลยล่ะนรกสวรรค์ในศาสนาคริสต์ก็มีเช่นกัน ชาวคริสเตียนเชื่อว่าสวรรค์คือบ้านของพระบิดาส่วนผู้ที่ทำบาปมหันต์จะถูกลงโทษในนรกด้วยไฟนิรันดร์และถูกตัดขาดจากพระเจ้าไปตลอดกาลนี่เป็นเพียงการยกตัวอย่างเบื้องต้นที่แสดงให้เห็นว่าความเชื่อเหล่านี้ถูกฝังรากลึกลงในแก่นความคิดของมนุษย์แล้วถ้ามีคนบอกว่ามันไม่ใช่ล่ะถ้ามีคนบอกว่าการเวียนว่ายตายเกิดและนรกสวรรค์เป็นแค่เรื่องที่เท็จที่เกิดขึ้นจากความเชื่อเท่านั้น คุณมีความคิดเห็นอย่างไรแน่นอนบทความนี้ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อลบหลู่หรือลบล้างความคิดเหล่านั้น เพียงแต่ต้องการแลกเปลี่ยนความคิดในฐานะมนุษย์คนหนึ่งซึ่งอยู่ในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปทุกการเคลื่อนไหวของเข็มนาฬิกาหรือจะเรียกว่ายุคโลกาภิวัตน์ก็ได้สิ่งที่เกิดขึ้นในยุคนี้คือความคิดที่ยึดในหลักของเหตุผลกระบวนการขั้นตอนสิ่งที่พิสูจน์ได้และเป็นรูปธรรมซึ่งมนุษย์เรียกสิ่งนั้นว่าวิทยาศาสตร์คำสั้นๆคำนี้แหละคือสิ่งที่เดินสวนทางกับความเชื่ออันเป็นนามธรรมนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกได้ทำการวิจัยและตั้งสมมติฐานเรื่องราวของโลกหลังความตายซึ่งผลวิจัยต่างๆที่ได้รับก็ยังถือเป็นทฤษฎีที่แน่นอนไม่ได้แม้ว่าจะได้ข้อสรุปที่น่าเชื่อถือแต่ก็จะมีข้อมูลบางอย่างมาขัดกับข้อสรุปนั้นๆเสมอแต่ก็ไม่ได้หมายความว่างานวิจัยที่เกิดขึ้นนั้นสูญเปล่าเสมอไปเมื่อมีบางสิ่งที่น่าสนใจของมนุษย์ถูกค้นพบขึ้นนั่นก็คือ Near Death Experience หรือประสบการณ์ใกล้ตายภาวะนี้เกิดขึ้นกับผู้ที่กำลังจะเสียชีวิตหรือพูดอย่างภาษาเราๆก็คือใกล้ตายนั่นแหละนอกจากนี้ยังสามารถพบภาวะนี้ได้ในผู้ที่อยู่ระหว่างการทำสมาธิอีกด้วยโดยประสบการณ์ใกล้ตายที่มีผู้เฉียดตายรอดชีวิตกลับมาเล่าให้เราฟังนั้นเป็นสถานการณ์ที่หลากหลายไปแต่ละบุคคลเช่นการพบเห็นวิญญาณเห็นแสงสว่างสีขาวเห็นญาติที่ล่วงลับไปแล้วหรือแม้แต่เห็นตัวเองกำลังจะออกจากร่างคุณคิดว่ามันฟังดูเหมือนเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติใช่หรือไม่แต่เรื่องพวกนี้นักวิจัยสามารถอธิบายได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาว่าประสบการณ์ใกล้ตายเกิดจากกระบวนการของสมองในขณะที่เซลล์สมองกำลังจะตายประกอบกับการทำงานของจิตใต้สำนึกและความทรงจำต่างๆชั่วขณะเท่านั้นสตีเฟน ฮอว์คิง นักฟิสิกส์ผู้เขียนหนังสือประวัติย่อของกาลเวลาที่ได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆมากกว่า สามสิบห้า ภาษา และเป็นผู้คิดค้นทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ อาทิ การแผ่รังสีของฮอว์คิง และทฤษฎีแห่งสรรพสิ่ง ศาสตราจารย์ผู้นี้เป็นหนึ่งในผู้ที่กล่าวว่าโลกหลังความตายไม่มีอยู่จริง โดยฮอว์คิงได้กล่าวว่าสมองของมนุษย์เปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์ เมื่อส่วนประกอบต่างๆ หยุดทำงานหรือพังลง คอมพิวเตอร์ก็จะพังลงด้วย และไม่มีโลกหลังความตายสำหรับคอมพิวเตอร์ที่เสียไปแล้ว ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดของศาสตราจารย์ชอน แคโรล นักฟิสิกส์ผู้แนะนำทฤษฎีการเดินทางข้ามเวลาให้กับผู้กำกับฮอลลีวูดฟอร์มยักษ์อย่าง Avengers Endgame เพื่อนำประเด็นทางวิทยาศาสตร์มาวิเคราะห์ให้เกิดเรื่องราวของภาพยนตร์ที่สมบูรณ์แบบที่สุด ศาสตราจารย์ชอนได้กล่าวเกี่ยวกับโลกหลังความตายไว้ว่า จิตใต้สำนึกและร่างกายของมนุษย์จะถูกแยกออกจากกันอย่างสิ้นเชิงหลังจากเสียชีวิต ดังนั้นมนุษย์จึงไม่ควรยึดติดกับโลกหลังความตายอีกต่อไป อย่างไรก็ตาม ในทางศาสนา โลกหลังความตายคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ใครทำกรรมใดต้องรับกรรมนั้นในดินแดนหลังความตาย ซึ่งอาจเป็นสวรรค์หรือนรกก็ตามแต่กรรมที่ได้กระทำไว้ แต่ในทางวิทยาศาสตร์ ชีวิตหลังความตายคือ สิ่งที่ไม่มีอยู่จริง เมื่อตายไปร่างกายจะย่อยสลายเหลือเพียงหน่วยพื้นฐานที่เรียกว่าอะตอมเท่านั้น อย่างไรก็ตาม โลกใบนี้ยังมีหลายสิ่งกำลังรอการพิสูจน์ บางทีในอนาคตเรื่องราวเหล่านี้อาจจะเป็นที่ประจักษ์แก่โลก แล้วคุณล่ะ คิดยังไงกับปริศนาข้อนี้ คิดหรือไม่ว่าโลกหลังความตายอาจจะกลายเป็นปริศนาตลอดกาล